คลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้ยินคำว่าซิงโครอย่างน้อยๆก็ สิบเจ็ด ครั้ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้คอนเทนต์ยูกิโอของอนิเมะในช่องเรานะครับ ก็จะมีแบบภาค ไฟว์ ดี มาเป็นระยะระยะใช่ไหมครับ แน่นอนว่าพอนึกถึงภาค ไฟว์ ดี ปุ๊บเนี่ย ส่วนตัวผมแล้วผมก็จะนึกถึงแบบซิงโครกันเป็นหลักเนาะ และก่อนหน้านี้โปรเจกต์ที่เคยทำไปอันนึงนะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่ว่าการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นเนาะ ทีนี้ก็เลยสงสัยครับผมเออในคอนเซปต์ของแบบการซิงโครนี่แหละว่าการ์ดเวทมนต์ใบไหนบ้างล่ะที่มันจะมีคำว่าซิงโครซึ่งก็จะส่งผลต่อพวกมอนสเตอร์ซิงโครซิงโครทั้งหลายหรือกระทั่งอาจจะส่งผลต่อ tuner อะไรเงี้ยนะก็คาดการณ์ไว้แบบนี้เนาะลองไป search ดูนะครับตอนแรกกะว่าเอ๊ะจะต้องแบ่งเป็นสอง part สาม part เหมือนตอนทำ part ของฟิวชั่นหรือเปล่าเนาะแต่ว่าไม่จำเป็นครับผมเท่าที่ผมดูเนี่ยการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าซิงโครแบบซิงโครเลยนะไม่เอาคำที่มันต่อยอดไปจากนั้นซิงโครน synchronize อะไรแบบนี้ตัดไปก่อนครับผมเอาคำว่าซิงโครล้วนๆเลยได้การ์ดมาราวๆสิบแปดใบด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วชัดเจนว่าคลิปนี้นะครับผมจะเหมาะกับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องของการแบบเล่นซิงโครมากๆเลยนะเพราะว่าการ์ดพวกมันก็จะมีการเล่นกับพวกมอนสเตอร์ที่ออกเป็นแนวซิงโครนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาแค่ถึงตรงนี้ก่อนไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินคำว่าซิงโครมากี่รอบแล้วนะครับและทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับผมชื่อการ์ดก็จะซิงโครกันเต็มๆเลยแล้วก็เอฟเฟกต์ของการ์ดจะมีการพูดถึงมอนสเตอร์ซิงโครนู่นนี่นั่นเป็นแน่แท้ครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการ์ดที่มีคำว่าซิงโครที่เป็นการ์ดเวทมนต์ก่อนจะมีการ์ดอะไรบ้างเนาะแหมพูดอย่างนี้แล้วเหมือนรู้เลยว่าเดี๋ยวจะมี part การ์ดกับดักที่มีคำว่าซิงโครแน่ๆเลยเนาะอะไรอย่างงี้นะก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาดูการ์ดใบแรกการ์ดใบนี้คือซิงโครฮีโร่ครับซิงโครฮีโร่เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่เมื่อเราสวมใส่ให้แล้วเนี่ยมอนสเตอร์ที่สวมใส่จะเลเวลเพิ่มหนึ่งเลเวลและพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นห้าร้อย point นะครับแอบกระซิบให้ตรงนี้เลยนะครับว่าการ์ดที่ผมคัดมาในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมอาศัยเรียงตามวันวางขายเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเอาเป็นการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าซิงโครการ์ดใบนี้ถือเป็นใบแรกที่ออกมาในซีรีส์เลยนั่นเองเนาะทีนี้การ์ดต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ Synchro Cancel ครับ Synchro Cancel เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ซิงโครที่อยู่บน field หนึ่งตัวนะครับเอามอนสเตอร์ซิงโครตัวนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck แล้วทีนี้นะครับไอ้มอนสเตอร์ที่ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ซิงโครตัวนั้นมาเนี่ยจะต้องถูกอัญเชิญกลับลงมาบน field อีกครั้งหนึ่งวงเล็บว่าเหล่าวัตถุดิบนั้นจะต้องอยู่ในสุสานนะครับเอาง่ายๆว่าการ์ดใบนี้มันคล้ายๆกับคลายฟิวชั่นนั่นแหละครับคลายฟิวชั่นก็คือเอาการ์ดกลับเข้า Extra Deck แล้วก็เอาวัตถุดิบลงกลับมาบน field ให้หมดเลยเนาะซึ่งการ์ดใบนี้ก็แทบจะเหมือนกันเลยครับผมเปลี่ยนจากการ์ดม่วงเป็นการ์ดขาวจบข่าวครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Synchro Change ครับผม Synchro Change เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือเลือกมอนสเตอร์ซิงโครที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งตัวทำการ remove ออกจากเกมไปหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ซิงโครหนึ่งตัว ที่มีเลเวลเท่ากับมอนสเตอร์ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมนั้นนะครับ เลือกจาก Extra Deck แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ โดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกของการ์ด Synchro Change นี้เอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะไร้ผลนะ และการ์ดใบต่อมา Synchro Control ครับ Synchro Control เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลัน การ์ดเวทมนต์ใบนี้ เราจะสามารถใช้งานได้ในตอนที่ในสุสานหรือบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ Synchro อยู่นะ ถ้าบน field ในสุสานของเราไม่มีมอนสเตอร์ Synchro อยู่ปุ๊บ เราสามารถใช้เอฟเฟกของการ์ดใบนี้จ่าย life point หนึ่งพัน และทีนี้ให้เราเลือกมอนสเตอร์ Synchro ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัว หลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายตัวนั้นนะครับมาควบคุมจนกว่าจะจบ end phase ครับ เป็นการ control สมชื่อนะครับผม เงื่อนไขนิดเดียวก็คือว่าใช้ได้ในกรณีที่เรายังไม่ได้เอาการ์ดพวก Synchro ของเราออกมาเล่นเนาะอยู่บน field อย่างเงี้ยหรืออยู่ในสุสานอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นั่นเองครับ การ์ดใบต่อมา Miracle Synchro Fusion ครับผม Miracle Synchro Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับ ตอนทำการ์ดเวทมนต์มีการ์ดคำว่า Fusion ก็ไอใบนี้ก็ติดนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งคำว่า Synchro แล้วก็ Fusion แบบนี้เนาะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมมี สอง อย่างด้วยกันเอฟเฟกที่ หนึ่ง ให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นหนึ่งตัวจาก Extra Deck ของเรา โดยที่ว่ามอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นจะต้องมีวัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์ตัว Synchro โดยเอาวัตถุดิบจากบน field จากสุสานเนี่ย remove ออกจากเกม แล้วก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นหนึ่งตัวจาก Extra Deck นั้นลงมาได้ครับ และตามด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่คว่ำอยู่บน field มันถูกเอฟเฟกของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ลงสุสานไปเนี่ย เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ หนึ่ง ใบนะครับ การ์ดใบต่อมา Synchro Gift ครับผม Synchro Gift เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา เอฟเฟกของมันก็คือว่าให้เราเลือกมอนสเตอร์ Synchro ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา หนึ่ง ตัว แล้วก็เลือกมอนสเตอร์อีก หนึ่ง ตัวที่ไม่ใช่ตัวมอนสเตอร์ Synchro นะครับมอนสเตอร์ Synchro ที่เราเลือกพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์ไปจนกว่าจะจบ turn และไอ้มอนสเตอร์อีก หนึ่ง ตัวเนี่ยจะถูกนำพลังโจมตีของมอนสเตอร์ Synchro ที่กลายเป็นศูนย์นั้นนำมาบวกนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นเราใช้เอฟเฟกนี้กับ Stardust Dragon ใช่ไหมเราก็ได้พลังโจมตีไปเพิ่มให้กับมอนสเตอร์อีก หนึ่ง ตัว สองพันห้าร้อย point กันไปเลยทีเดียวเชียว ซึ่งการที่มอนสเตอร์ Synchro พลังกลายเป็นศูนย์แล้วโยกมาให้มอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งนี้นะครับย้ำว่าเอฟเฟกอยู่ได้แค่จบ turn เท่านั้นนะครับเมื่อผ่าน turn นี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ทั้ง สอง ตัวพลังก็จะกลับมาเป็นเท่าเดิม การ์ดใบต่อมา Synchro Cracker ครับผม Synchro Cracker เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ Synchro ที่อยู่บน field ของเรา หนึ่ง ตัว แล้วทีนี้นะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ของเจ้าของ และเมื่อเอากลับไปแล้ว มาดูกันซิว่ามอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวไหนบ้างที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่าพลังโจมตีตั้งต้นของไอ้มอนสเตอร์ Synchro ตัวที่เราเอากลับเข้า Extra Deck ไปนะครับทำลายมอนสเตอร์เหล่านั้นให้หมดสิ้นกันไปเลยครับยกตัวอย่างตัวเดิมนะครับ Stardust Dragon อย่างนี้เนาะพลังโจมตี สองพันห้าร้อย มอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งที่พลังโจมตีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ลงไปก็เรียบแกล้เลยครับผมและการ์ดใบต่อมา Necroid Synchro ครับ Necroid Synchro เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้เอฟเฟกของมันก็คือว่าเมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ Tuner หนึ่งตัวกับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งหรือ สอง ตัว โดยเอามอนสเตอร์ที่เลือกนั้นนะจากสุสาน remove ออกนอกเกม แล้วทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Synchro ติดชื่อ Stardust หนึ่งตัวจากใน Extra Deck อัญเชิญ Synchro ลงมาบน field แบบพิเศษได้ โดยมอนสเตอร์ Synchro ที่เราอัญเชิญนั้นนะครับจะต้องมีผลรวมเลเวล เท่ากับตัว tuner กับตัวที่ไม่ใช่ tuner ที่เราทำการ remove ออกจากเกมไปเบื้องต้นนั้นนั่นเองครับ ทีนี้ไอตัวมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะไร้ผลไปนะ และการ์ดใบต่อมา Synchro Transcend ครับผม Synchro Transcend เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับ โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ใช้งานได้โดยที่ว่าเลือกมอนสเตอร์ Synchro หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย หลังจากนั้นเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์จาก Extra Deck ของเรา หนึ่ง ตัว ซึ่งต้องเป็นมอนสเตอร์ Synchro นะครับ และต้องเป็นมอนสเตอร์ Synchro ที่มีเลเวลสูงกว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นที่เราเลือกหนึ่งเลเวลนะครับ ซึ่งถ้ามีมอนสเตอร์ Synchro ที่เข้าเงื่อนไขนี้ เราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ โดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษโดยเอฟเฟกนี้จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกได้ใน turn ที่มันถูกอัญเชิญลงมานะ และการ์ดใบต่อมา Synchro Chest ครับผม Synchro Chest เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับ การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้เอฟเฟกของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีหลักๆเลย สอง อย่างครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยคือ ถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ที่ติดชื่อ Stardust Synchron หรือ Warrior ลงมาบน field ของเรานะ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานเรา โดยเลือกมอนสเตอร์ตัวที่เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวดังกล่าวนั้นมาเนาะ แล้วทีนี้เอามอนสเตอร์ตัวนั้นของเราอัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้เลยครับ และตามด้วยเอฟเฟกที่ สอง ของการ์ดใบนี้ ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone นะครับ ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Warrior ติดชื่อ Synchron ติดชื่อ Stardust ของเราจะมีการใช้งานเอฟเฟกใดๆ อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักมา chain กับมอนสเตอร์ตัวนั้นของเราได้ครับ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Synchro Overtake ครับผม Synchro Overtake เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าโชว์มอนสเตอร์ Synchro หนึ่งตัวจาก Extra Deck ของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งดู โดยมอนสเตอร์ Synchro ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับ มันมีการระบุชื่อมอนสเตอร์อยู่ในวัตถุดิบ Synchro หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีการระบุชื่ออยู่ในวัตถุดิบ Synchro นั้นน่ะ เราก็จะสามารถเลือกวัตถุดิบ Synchro ตัวนั้นจากใน deck หรือจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือ หรืออัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ ซึ่งอย่างพวกมอนสเตอร์ติดชื่อ Warrior ที่เป็นแบบมอนสเตอร์ Synchro ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นการต่อยอดไปยังการเลือกมอนสเตอร์เหล่านั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับ หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้แล้วนะครับ ใน turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น Synchro เท่านั้นนะ และการ์ดใบต่อมา Synchro Dilemma ครับผม Synchro Dilemma เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับ การ์ดเวทมนต์ชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกของมันก็คือเมื่อประกาศใช้งานเอฟเฟกแล้วปุ๊บเลือกใช้งาน หนึ่ง ในสองเอฟเฟกนี้เอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากที่หงายหน้าอยู่บน field ก็ได้นะครับทำการส่งลงสุสานไป และหลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์หนึ่งตัวจากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับหรือเราจะใช้งานอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน field ของเราทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไป หลังจากนั้นให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron หนึ่งตัวจากบนมือจากสุสานอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับโดยมีเงื่อนไขนิดนึงว่า การจะอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Synchron ตัวนั้นลงมา ถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราทำลายไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับเป็นการ์ดติดชื่อ Synchron เหมือนกัน เราจะไม่สามารถอัญเชิญตัวชื่อเดียวกับไอตัวที่โดนทำลายไปได้นะ การ์ดใบต่อมา Synchro Overtop ครับผม Synchro Overtop เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับ การ์ดเวทมนต์ใบนี้มีสองเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยคือ ให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่เป็นตัว Synchro เลเวลเจ็ดหรือเลเวลแปดนะครับเลือกจากสุสานของเราตามจำนวนที่เราต้องการ หลังจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เราเลือกลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษครับมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญมานั้นนะครับผมเลเวลของมันจะกลายเป็น หนึ่ง และเอฟเฟกต์ก็จะถูกทำให้ไร้ผลด้วย และใน turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น Synchro เท่านั้นนะครับและเอฟเฟกต์ต่อมาของมันคือ ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Synchro ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้ไป ให้เราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกม หลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ดมังกรแดง หนึ่ง ตัวจากใน Extra Deck อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับ การ์ดใบต่อมา Synchro World ครับผม Synchro World เป็นการ์ดเวทมนต์ field เวทมนต์ field ใบนี้มีสามเอฟเฟกต์เลยนะครับผม โดยที่ว่าเอฟเฟกต์แรกถ้าเกิดว่ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ลงมาบน field ให้เราวาง Signal Counter สอง เม็ดลงที่การ์ดใบนี้นะครับอ่าอัญเชิญ หนึ่ง ครั้งก็วาง สอง เม็ดอัญเชิญ หนึ่ง ครั้งแล้วก็วาง สอง เม็ดอะไรประมาณนั้น และเอฟเฟกต์ที่ สอง ก็จะต้องเป็นการเอา Signal Counter นั้นออกมาใช้งานนะครับ โดยที่ว่ามีวางอยู่กี่เม็ดเราก็ถอดตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ และทีนี้ถอดไปกี่เม็ดมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้เลยครับ ถ้าเราถอด สี่ เม็ดนะครับผมให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา หนึ่ง ตัว ปรับเลเวลของมันเพิ่มหนึ่งเลเวลหรือลดหนึ่งเลเวลก็ได้นะครับอ่านี่ก็คือเป็นการปรับจูนเพื่อให้เราอัญเชิญ Synchro ได้ง่ายขึ้นว่างั้นนะ หรืออีกอันหนึ่งถ้าเราถอด Signal Counter เจ็ด เม็ดออกจากการ์ดใบนี้ไปนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Tuner หนึ่งตัวจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ หรือถ้าเกิดว่าเรามี Signal Counter สิบ เม็ดเลยนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ Synchro หนึ่งตัวจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นะครับโชคดีว่าเอฟเฟกที่หนึ่งเนี่ยมันเพิ่ม Signal Counter จากการอัญเชิญ Synchro ทุกกรณีหมายความว่านับของเราแล้วก็นับของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการจะมีเคาน์เตอร์สัก สิบ เม็ดอย่างเงี้ยก็ต้องมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro มาแล้ว ห้า ครั้งเพื่อให้สะสมมาถึงจุดนี้ได้นั่นเองครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ยังมีอีกหนึ่งอย่างคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ชื่อว่ามังกรแดง หนึ่ง ตัวจากใน Extra Deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับและการ์ดใบต่อมา Harmonic Synchro Fusion ครับผม Harmonic Synchro Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบด้วย และ turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น Synchro เท่านั้นนะเอฟเฟกต์หลักของมันเลยนะครับก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์ Tuner กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ Tuner อย่างละ หนึ่ง ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราส่งลงสู่สุสานไป และหลังจากนั้นให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์ต่อไปนี้อย่างละ หนึ่ง ตัวจาก Extra Deck ลงมาบน field แบบพิเศษนะครับอันที่ หนึ่ง เลยคืออัญเชิญมอนสเตอร์ Synchro ลงมา โดยต้องเป็นมอนสเตอร์ Synchro ที่เข้าเงื่อนไขว่าไอ้สองตัวที่เราส่งลงสู่สุสานไปนั้นน่ะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro มอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาได้ ตามด้วยมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เราอัญเชิญนะครับก็คือเหมือนกันเลยครับผมมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่สามารถใช้ สอง ตัวนั้นน่ะเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นลงมาได้นั่นเองครับซึ่งหมายความว่าถ้าเรามีมอนสเตอร์ Tuner กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ Tuner แค่ สอง ตัวที่มันเข้าเงื่อนไขการกลายเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นก็ได้ กลายเป็นมอนสเตอร์ synchro ก็ได้อย่างนี้เนาะการ์ดใบนี้ก็สามารถที่จะสำแดงอิทธิฤทธิ์ได้เต็มที่เลยครับอัญเชิญมอนสเตอร์สองตัวจาก Extra Deck ได้มาพร้อมๆกันแบบนี้โคตรดีโคตรงามเลยนะการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Synchro Rumble ครับผม Synchro Rumble เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเมื่อเราใช้งานแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ tuner หนึ่งตัวหรือเราจะเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่เป็น synchro level เจ็ดหรือเลเวลแปดโดยจะเลือกอันไหนก็แล้วแต่นะครับเลือกจากสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษแล้วทีนี้หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น synchro เท่านั้นนะครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ synchro ที่เป็นเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดหรือเลเวลแปดหรือมอนสเตอร์ที่ชื่อมังกรแดงที่อยู่บน field ของเราจะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมแทนการทำลายนั้นไปได้ครับซึ่งมีการพูดถึงมังกรแดงหลายใบแล้วนะครับนี่แสดงว่าเจ้ามังกรแดงที่เราอาจจะได้เห็นความอลังการของมันในอนิเมะอย่างเงี้ยพอมาเป็นการ์ดพอมาเป็นการพูดถึงเอฟเฟกต์จริงจังของการ์ดทางการอย่างเงี้ยมันก็มีการพูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยและการ์ดใบต่อมาการ์ดเวทมนต์ที่มีชื่อว่า Synchro Blast Wave ครับผม Synchro Blast Wave เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เราจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีมอนสเตอร์ synchro หงายหน้าอยู่บน field ของเราซึ่งถ้าเข้าตามเงื่อนไขง่ายๆนี้เราก็เลือกการ์ดมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำลายทิ้งไปครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับผมคือ Synchro Creed ครับผม Synchro Creed เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ของมันเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ synchro อยู่บน field ของเราใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบนะครับโดยจั่วการ์ดหนึ่งใบคือเอฟเฟกต์พื้นฐานนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเราเนี่ยมีมอนสเตอร์ synchro อยู่สามตัวขึ้นไปนะครับให้เราจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบครับผมอ่าก็สามารถจั่วการ์ดได้สูงสุดสองใบก็ว่างั้นเนาะและทีนี้ก็หมดไปนะครับในส่วนของการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่า synchro ล้วนๆเลยนะครับก็มีอยู่ราวๆสิบเจ็ดใบอย่างที่บอกไปเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีใครเคยผ่านการใช้งานหรือเคยสู้เคยนู่นเคยนี่มาแล้วแล้วก็เจอสิบเจ็ดใบนี้มาแล้วนะครับต้องสุดยอดมากๆเลยนะครับน่าจะผ่านประสบการณ์มาโชกโชนเนาะเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะเจาะจงไปยังพวกมอนสเตอร์ synchro เป็นหลักด้วยแล้วก็มีบางอันที่ดูแล้วเอ้ยมันก็โยงไปยังพวก synchron บางอันก็โยงไปยังพวกแบบ Stardust Dragon อะไรพวกนี้ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีความเฉพาะทางประมาณหนึ่งนะใครที่เคยเจอการ์ดใบไหนที่อยู่ในคลิปนี้มาแล้วบ้างยังไงยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้หรือการ์ดใบไหนที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเอาไป combo กับอันไหนไปเล่นกับอะไรดีอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ